ครับสวัสดีครับมาพบกับผมผอ.ศรีเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่าน พาทุกๆท่านมาเที่ยวงานสตรีทฟู้ด แบบเป็นของ หาดพยูนนะครับงานสตรีทฟู้ดถนนคนเดินครับผมผมจะพาทุกท่านไปไปชมกับผมนะครับ ครับก็มาอันดับแรกก็มาเจอถนน ทางเข้านะครับงานสตรีทฟู้ดของเราก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คือที่จอดรถสถานที่จอดรถของทุกๆท่านที่มาดูงานในค่ำคืนนี้นะครับ ของงานของสตรีทฟู้ดที่หาดพยูนนะครับผม ครับก่อนเข้างานนะครับมีน้องๆคอยติดสติ๊กเกอร์ให้เรา ก่อนจะเข้างานมีน้องๆคอยติดสติ๊กเกอร์ให้นะครับ ครับผม ครับไปกับผมเลยนะครับไปกับผม ผมจะพาทุกๆท่านเดิน ดู ถ้ามีที่ขายดอกไม้ก็มีนะครับ ที่ขายดอกไม้เข้ามาแล้วก็ท่านอยากจะซื้อต้นไม้ไปไว้ปลูก ดอกกุหลาบสีสวยครับมีสีขาว มีหลายๆสีด้วยกันนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาอยากจะได้กุหลาบไปขายก็เข้ามาเลยนะครับงานสตรีทฟู้ดของเราก็มีมากมายหลายอย่างที่จะขายให้ทุกๆท่านที่เดินเข้ามา ครับตอนนี้ก็คนเยอะแยะมากมายนะครับที่มา มีกับข้าวกับปลามีของขายเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือทางเข้าของงานพยูน สตรีทฟู้ดคือคล้ายๆเป็นถนนคนเดินนะครับวันนี้ก็จบกันที่ประมาณสี่ห้าทุ่มก็ ก็จะจบแล้วนะครับ ครับ ดูไปพร้อมๆกับผมนะครับ นี่คือถนนคนเดินนะครับงานสตรีทฟู้ด ตอนนี้ก็คนเดินออกก็มีคนเดินเข้าก็มีมากมายเลยนะครับตอนนี้ ก็เรามาไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ท่าน ไปพร้อมๆกับผมเลยผม พาทุกท่านมาเที่ยวถึงงานสตรีทฟู้ดถนนคนเดินนะครับ มีของขายเยอะแยะมากมาย
ฮะ อะไรนะ เออเออเออ อ่าไม่ได้เดินเหรอ
เอ่อช่างชุดเดินไปผ่านมาครับตอนนี้ครับเป็นโรตีครับผมของโรงเรียนบ้านฉางกาญจนบุรีวิทยานะครับหรือว่าบกยของเรานะครับ
ครับของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
วันนี้ขอต้อนรับพี่น้องที่มาเที่ยวงานครับหาดพยูนครับผมนะ
ครับคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้
ชมที่เดินผ่านไปผ่านมาของสวยของหล่อทุกคนครับผมนะ
เป็นถนนคนเดินนะครับ เรามาหาของกิน เยอะแยะมากมายของซื้อของขายเยอะแยะมากมายครับเข้ามาเลยนะครับ ใครที่จะเข้ามาเที่ยวพวกเรา ที่หาดพยูนนะครับเป็นงานสตรีทฟู้ดหรือว่า ถนนคนเดินครับผม ของกินเยอะแยะมากมาย เข้ามาได้เลยนะครับ เป็นงานถนนคนเดินที่เป็นงาน ยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะว่าคนเยอะแยะมากมายเลย คนเดินเข้าก็มีคนเดินออกก็มีนะครับตอนนี้ ดูนะครับ ของขายของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกทุกท่านเข้ามาเดินถนนคนเดินกับพวกเรานะครับ ตอนนี้ เราจะพาทุกทุกท่านมาเที่ยวชม ของกินเยอะแยะมากมาย ครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาเลยนะครับทุกทุกท่าน มีโอกาสก็เข้ามาเดินกับพวกเราเลยถนนคนเดินของเรา มีของกินเยอะแยะมากมาย ไปเรื่อยๆครับเป็นตลาดใหญ่เป็นถนนคนเดินที่ใหญ่มาก ตามชายหาด ตลอดแนวชายหาดเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็คือ ทางเดินลงทะเลนะครับเป็นทาง เป็นไฟแสงสีเสียบข้างๆนะครับอย่างสวยงามเลยนะครับ ทุกๆท่านเดินเข้ามาก็จะได้เดินลงทะเล เดินในช่องที่มี แสงไฟเป็นคล้ายๆต้นไม้นะครับที่สวยงาม ที่เสียบไปสองข้างทางเดินให้ทุกๆท่านได้เดินเข้ามา เดินลงทะเลอย่างสวยงามครับผม มีนักร้องด้วยนะครับ มีวงดนตรีหลายวงครับที่จะมาเล่นให้พวกเราได้ดูได้ชมกัน มาเลยนะครับ สวยงามเลย แล้วก็วันนี้มี อีกหนึ่งรายการนะครับมีบอลเล่ชายหาดด้วยนะครับผมบอลเล่ชายหาดก็กำลัง จะลงสนามนะครับเป็นบอลเล่ของน้องๆผู้ชายยุวชนของ เขตบ้านฉางของเรานะครับ สวยงามมากนะครับ ทุกท่านลงมาเลยนะครับ อย่างสวยงาม ตอนนี้ ทุกท่านเข้ามาดูมาชม เข้ามาครับพาลูกพาหลานเข้ามา นานๆทีมาเปิดหูเปิดตาครับ มาเลยนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเที่ยว เป็นถนนคนเดินของชาวพยูน ครับผม สวยงามอลังการมากครับผม แล้วก็ลงมาทางด้านนี้ก็เป็น ทะเลครับ แล้วก็ ถ้าเราจะมาก็จะมีเสื่อให้ ทุกๆท่านมา เช่า นั่งนะครับมีเสื่อ ถ้าใครไม่ได้เอาเสื่อเอาอะไรมาจะมีที่ให้เช่าเสื่อนั่งนี่คือซุ้มทางเดินลงทะเลนะครับแต่งไว้ให้ทุกๆท่านได้มา เดินลงทะเลได้มาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันแบบอย่างสวยงามเลยนะครับผม ดูนะครับ อย่างสวยงาม ครับเข้ามาเลยนะครับ ทุกท่านเข้ามา ในณสถานที่นี้ ไม่ต้องถืออะไรมาครับ มาแต่ตัว แล้วก็หัวใจ เรือที่เราจะให้เช่าได้นั่ง ให้ทุกทุกท่านได้นั่งชายทะเลมีครับผม ครับมีเสื่อให้เช่า ให้ทุกทุกท่านเข้ามา แล้วก็ได้มาเช่าเสื่อลงไปนั่งชายทะเลนะครับ ทุกทุกท่านมาด้วยมือเปล่าไม่ต้องถืออะไรเกะกะมาเลย ครับผมที่ชายทะเลของเราก็มีที่ให้เช่า เสื่อ แล้วก็ มีโต๊ะให้เช่าด้วยนะครับ โต๊ะแล้วก็เก้าอี้ มีสี่ตัวเลยครับมาทั้งครอบครัวก็ได้ จะได้มีโต๊ะให้เช่าแล้วก็มีเสื่อให้เช่าครับผม ทุกทุกท่านเข้ามาเลยครับ
วันนี้แสงตะเกียง
ครับงานสตรีมฟู้ดของเรา
มาไล่สายดอย ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความเงาลอยคอยเข้าปกคลุม
ครับเรามาดูหนูน้อย ที่อยู่ในบนรถเข็นนะครับ มาวันนี้ก็ผมเป็นโอกาสดีของผมครับได้มาเห็นหนูน้อยที่นั่ง นั่งอยู่ในรถเข็นครับผม
แต่ประโยชน์ส่วนตน
งานสตรีมฟู้ดครับใครมีลูกมีหลานนะครับที่จะเอามาถ่ายรูปในป้ายสตรีมฟู้ดของเราครับ นี่นะครับใครมีลูกมีหลานที่จะเอาเข้ามาถ่ายได้เลยนะครับขอเชิญทุกๆท่านเอาลูกเอาหลานของท่านมาถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกเก็บไว้ก็ยัง เราก็ได้ดูนานๆแต่วันนี้ผมผอ.ศรีจะเอาออกช่อง YouTube ของผอ.ศรีเลยนะครับครับก็ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ให้เราได้ถ่ายหนูน้อยผู้นี้นะครับครับขอบคุณมากครับผม ครับตอนนี้เราก็จะได้กลับแล้วนะครับ ครับผมบ๊ายบายครับนี่น้องที่รอที่รอติดสติกเกอร์ให้ทุกๆท่านเข้ามาชมงานในวันนี้คืองานสตรีมฟู้ดอีกคืนหนึ่งนะครับวันนี้ก็ นี่ก็คืองานสตรีมฟู้ดครับผมครับขอขอบคุณน้องๆมากครับครับสวัสดีครับครับผม ครับมื้อนี้ก็ ผมผอ.ศรี ถ่ายคลิปกับบ่มีหยังมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านก็มีแต่คลิปสวยๆงามๆ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผอ.ศรีสิได้หาคลิปใหม่ๆมาให้ทุกๆท่านได้รับชมรับเบิ่งกันอีกครับท้ายสุดนี้ผมผอ.ศรีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ